สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมปีเตอร์จางนะครับเว็บขุดบิทคอยน์นะครับเว็บใหม่เว็บนี้นะครับในการลงทุนนะครับขั้นต่ำอยู่ที่1เหรียญเท่านั้นเองนะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเนี่ยการขุดบิทคอยน์นะครับเป็นการทำการตลาดที่ดีนะครับในตลาดของคริปโตเคอเรนซีนะครับเป็นยังไงมาดูกันเลยนะครับวิธีการสมัครให้เราใส่ที่อยู่ wallet นะครับตรงช่องนะครับเห็นไหมมันจะมีให้เราใส่ BTC นะครับเพื่อนๆเราก็ใส่ลงไปนะครับไม่ได้ขุดแค่ Bitcoin อย่างเดียวนะเพื่อนๆขุด Litecoin Ethereum ก็ได้นะครับ Dogecoin ก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยการชำระในการลงทุนก็จะมีหลายช่องทางให้เราเลือกด้วยเพราะว่าได้หลายคริปโตนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นแผนการลงทุนเห็นไหม 0.99 นะครับไม่ถึงดอลด้วยซ้ำนะครับแล้วก็24 ดอลลาร์นะครับจนถึง249 เหรียญนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกแผนการขุดก็สำคัญนะครับในระยะยาวอีกด้วยนะครับการลงทุนนะครับก็เหมือนกับการสร้างกำไรในตลาดของคริปโตนะครับเพราะฉะนั้นการชำระนะครับก็จะมีหลายช่องทางให้เราเลือก Bitcoin Dogecoin Ethereum นะ Payeer นะก็ PM ด้วยนะเพราะฉะนั้นเราก็เลือกตามสะดวกที่เราต้องการชำระได้เลยนะครับตรงช่องนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของธุรกรรมในการป้อน ID ของเรานะครับในการลงทุนหรือการเข้าระบบของการขุด Bitcoin นะครับกับเว็บเสมือนในการขุด Bitcoin นะครับผมมีคอร์สสอนเพื่อนๆในการลงทุนในการทำกำไรระยะยาวเป็นยังไงมาดูกันเลยนะครับผมเปิดคอร์สนี้นะครับในการทำกำไรวันละ500 บาทหรืออาจจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำในการทำกำไรเพื่อนๆก็สามารถที่จะทำกำไรได้ในราคาอยู่ที่ 1,500 บาทเท่านั้นเองสามารถที่จะติดต่อสั่งซื้อได้นะครับที่เพจปีเตอร์จางเพราะว่ามีแอดมินนะครับตอบเพื่อนๆทุกเวลาให้คำปรึกษากับเพื่อนๆนั่นเองนะครับมองถึงการลงทุนในระยะยาวเนี่ยผมว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับเพราะว่าแล้วก็ลดความเสี่ยงไปในตัวด้วยนะครับมันมีความเสี่ยงน้อยมากๆเลยในการทำกำไรแบบนี้นะครับเรื่องของการทำกำไรเพื่อนๆก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าจะทำกำไรระยะเวลาเท่าไหร่นะเพื่อนๆคอร์สสอนสร้างรายได้ราคา 1,500 บาทเท่านั้นเองนะครับที่สำคัญก็กำไรระยะยาวไปเลยนะครับในการทำกำไรดีๆแบบนี้ในระบบที่มีคุณภาพแล้วก็ปลอดภัยสูงมากๆเลยนะครับทีนี้เราก็ไปดูกันนะครับว่าเว็บขุดบิทคอยน์นะครับเมื่อเราเข้าสู่ระบบแล้ววิธีการเข้าสู่ระบบเป็นยังไงนะครับมาดูกันเลยนะครับว่าเราจะใส่ที่อยู่ wallet Bitcoin หรือ Dogecoin Litecoin ตัวไหนไปดูกันเลยนะครับทีนี้เนี่ยผมก็เข้ามาสู่ในระบบและผมก็ใส่ที่อยู่ wallet ของ Bitcoin นะครับตรงช่องนี้เพื่อนๆจะเห็นตัวเลขนะครับที่มันวิ่งอยู่ก็คือเป็นตัวเลขของนะครับที่มันวิ่งอยู่ตรงนี้ก็คือมันขุดแล้วนะครับมันขุดแล้วนะครับแล้วก็มีพลังงานนะครับให้เรามาการที่เราจะถอนเนี่ยเราก็ต้องลงทุนก่อนหรืออัปเกรดมันนะครับเพียงแค่1เหรียญเท่านั้นเพื่อนๆก็สามารถที่จะถอนออกมาได้หรือเพื่อนๆจะทำแบบฟรีไปก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันจะถอนได้ไหมถ้าเราทำแบบฟรีนะครับเราก็ต้องลงทุนนะครับซะก่อนย้ำว่าต้องลงทุนก่อนนะครับจึงจะสามารถถอนได้นั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นช่องให้เราทำการฝากในเรื่องของ Bitcoin ไปลงทุนนะครับใส่เข้าไป1เหรียญนะครับหรือจะใส่ไป10เหรียญนะครับ 50 เหรียญ100 เหรียญตรงช่องนี้มันก็จะมีวิธีการชำระบอกเราด้วยว่าเราจะใส่เข้าไปช่องทางไหนนะครับมียอดขึ้นมาโผล่ให้เราเห็นว่า บิทคอยน์เท่านี้นะครับ Payeer เท่านี้นะครับหรือจะเป็น Litecoin นะครับเท่านี้ Dogecoin เท่านี้มันก็จะบอกเราว่าเราต้องการชำระนะครับจำนวนเท่าไหร่มันจะบอกเราเลยนะครับหลังจากนั้นก็ปล่อยขุดไว้นะครับเมื่อเราปล่อยขุดไว้เสร็จแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะถอนนะครับตอนไหนก็ได้ตามเวลาความเป็นจริงนะครับย้ำว่าตามเวลานะครับของทางเว็บนั่นเองนะครับที่จะจ่ายเข้าไปในกระเป๋า wallet ของเรานะครับสำหรับมือใหม่นะครับกระเป๋า wallet คืออะไรนะครับกระเป๋า wallet ก็คือการที่เราเอา ID ของเรานะครับไปสมัครที่อยู่กระเป๋า wallet เป็นกระเป๋าคอยหรือเป็นกระเป๋าต่างๆมากมายที่เราใช้รับพวกคริปโตเคอเรนซีในตลาดของการทำกำไรเรื่องของ Bitcoin ก็ดีนะครับ Litecoin ก็ดีเราก็เอาที่อยู่ตัวนี้นะครับมาใส่แล้วก็ทำการขุดได้เลยเรื่องของการชำระก็เหมือนกันเราก็ต้องมีที่อยู่ของเรานะครับในการรับ Bitcoin ด้วยหรือ withdraw ในการถอนออกไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยประวัติการถอนแผนการลงทุนเนี่ยก็จะมีบอกเราชัดเจนนะครับขั้นพื้นฐานนะครับหรือเพื่อนๆจะสามารถจะเลือกระดับกลางก็ได้นะครับถ้ามีปัญหาอะไรก็สามารถติดต่อทางเว็บไปเพราะว่าทางเว็บก็จะมี Gmail ให้เราติดต่อไปด้วยมันดีไหมมันดีมากๆเลยสำหรับเว็บนี้นะครับเราสามารถจะเอื้อมได้ด้วยนะครับเพราะว่ามันลงทุนน้อยนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆต้องการทำกำไรที่ดีกว่านี้นะครับในคอร์สผมก็มีสอนเพื่อนๆนะครับสำหรับการลงทุนที่ดีนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากเลยนะครับก่อนจากกันก็อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe ให้ผมที่ช่องของปีเตอร์จางด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามข่าวสารจากผมปีเตอร์จางนะครับ กดจะครับบ๊ายบาย